ดูเด็กคึกนะคะ เด็กคึกไม่ยอมหลับไม่ยอมนอน ดูสิเนี่ย อ้วน น้องข้าวปั้น น้องปั้น เมื่อไหร่จะนอนลูก หืม เมื่อไหร่หนูจะนอนอ่ะ แล้วหนูจะไปไหน หนูจะไปไหนลูก หนูต้องนอนข้างบนกับแม่ รู้เรื่องไหม เนี่ยหนูต้องนอนตรงนี้เลย ไม่เอาไม่ดึงกระโปรงไม่ดึงผ้าลูก ดึงผ้าไม่ได้ เดี๋ยวแม่จะปิดไฟแล้วนะ ถ้าดื้ออะ ถ้าดื้อปิดไฟแล้วนะ ดูสิ ปากมัน ดูคืออยากจะเล่น อยากจะเล่นอะไรตอนนี้ก็ไม่รู้ อืม อืม เอาดึงเข้าไป มันโดนแขนนะลูก ไปเอามามุดเข้ามาแม่ทำไมล่ะ ก็แม่จะถ่ายหนูหนูก็มุดตามอ่ะ ไปไปนอนไป ไม่ลงข้างล่างนะลูกนะ ไม่ฮือฮือหรอก ไปไปนอน เดี๋ยวปิดไฟแล้วนะ เดี๋ยวจะปิดไฟแล้วนะทุกคน ไม่ดึงสิลูก เดี๋ยวติดฟันแล้วเนี่ย โอ้ย ปิดไฟแล้วนะ ปิดไฟแล้วนะทุกคน ปิดไฟแล้วนะทุกคนจะทำยังไง โอ้ยไม่ดึง ถึงหน้าผมจะโหดแต่ผมอยู่ในโหมดเล่นตุ๊กตา หนู หนูจะกัดมันขนาดนั้นเลยเหรอลูก ฮะ อ๋อ โอเค โอเค ไม่ทักก็ได้ เล่นไปเถอะ เล่นให้คึกไปเลย ไปเล่นให้เหนื่อยให้เพลียไปเลยนะ จะได้หลับยาวๆ รีวิวการนอนของไอ้ลูกหมานะคะ ลูกหมาตัวเนี้ย ลูกหมาน้อยเนี่ย อืม เล่นกับตุ๊กตา ตุ๊กตาตัวนี้เอาไว้เล่นข้างบนนะคะเอาไว้เล่นบนที่นอน มันเป็นของคุณแม่ <coughs> เมื่อก่อนแม่วางไว้หัวเตียง แต่พอคุณชายมาก็ต้องยกให้คุณชายไป ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ คุณชาย คุณชายปั้น คุณชายปั้นเหรอคะ คุณชายปั้นเหรอ กูโดนแฟดนะลูก แล้วหนูคึกอะไรเนี่ย จะเดี๋ยวปิดไฟเขานะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวการนอนของตาอ้วน การนอนกับคุณแม่ อันนี้คุณแม่เอาน้องขึ้นมานอน คืนนี้เป็นคืนที่สามแล้วที่เขาพอจะนอนได้แล้วก็ไม่กวนเท่าไหร่นะคะ ก็คือตื่นมาเขาก็จะนอนเล่นของเขาอยู่คนเดียว ก็คือไม่กวนแม่แหละ แล้วดูเนี่ย ไม่รู้จะนอนอีกตอนไหนเนี่ย จริงๆเขาไม่ได้ขึ้นเตียงนะคะ เขาก็จะนอนตรงเนี้ย จริงๆเขาไม่อยากนอนผ้าด้วย เวลาดึกมาเขาก็จะคานคานออกไป คานหนีผ้า เขาจะมานอนลงพื้น เพราะฉะนั้นไอเรื่องขึ้นเตียงเขาไม่ขึ้นแน่นอน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะนอนตอนไหน และเดี๋ยวตอนเช้า เดี๋ยวแม่ถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้าเลยนะคะ ตะวัน